สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นอัปเดตนะที่มันจะแบบมาใหม่ในวันที่ 9 ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงแพ็คใหม่กันด้วยนะนี่ไหนใหญ่อย่างมันจะแกะปะเนี่ยมันจะ maintenance ครับวันที่ 9 นะ ก็ปิดปรับปรุงครับ ก็มีแพ็คใหม่นู่นนี่นั่นเข้ามา เดี๋ยวตรงนี้มีอัปเดตใหญ่ประมาณนึงนะ เพราะว่าตอนเข้าเกมวันนี้ครับมันมีให้โหลด patch เพิ่มครับ4กิกนะ ซึ่ง4กิกค่อนข้างใหญ่นะ ก็เดี๋ยวดูว่ามันมีอะไรแบบที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะ ก็ใช่ เพราะว่าที่ 9 ปุ๊บ banlist ใหม่ก็จะประกาศใช้นะ banlist โง่เซ่อๆที่มันอัปเดตมาตอนนั้นแหละ ก็เดี๋ยวดูอัปเดตแล้วกันครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันอัปเดตเลยนะ น่าจะใหญ่ประมาณนึงแหละ อันนี้บอกว่า อัปเดตก็จะเริ่มใช้วันที่ 9 ใช่ไหม แล้วก็มันบอกว่า คนที่อัปเดตกับยังไม่อัปเดตครับจะเล่นด้วยกันไม่ได้นะ ก็อันนี้ก็ปกตินะพื้นฐานไม่มีอะไรครับทีนี้มาดูเรื่องที่สำคัญบ้างครับ อันนี้เป็น notable update ครับ ก็คือเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างสำคัญแหละ อัปเดตที่เกี่ยวกับการ duel ครับ อันแรกบอกว่ามันจะมีเป็น impact list มาให้ครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่รู้มันคืออะไรนะ เพราะว่ามันยังไม่อัพใช่ไหมล่ะ มันบอกว่าไอ้ impact list เนี่ยมันจะโชว์ไอคอนที่เกี่ยวข้องกับการใช้เอฟเฟกครับ ซึ่งคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นแบบว่าเดาเทคได้ง่ายขึ้นมั้งอะไรประมาณนี้ละมั้ง บอกว่า impact list ก็การ์ดที่สั่งใช้งานในตอนนี้ครับ ใน duel เนี่ย จะมีไอคอนที่โชว์เอฟเฟกของมันอยู่ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะ น่าจะแบบชี้ว่ามันกำลังเล็งเป้าที่ใครกำลังสั่งใช้เอฟเฟกอะไรประมาณนี้แหละ เพื่อที่จะช่วยเหลือนะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น ก็ต้องไปกดเปลี่ยนครับ ตรง Duel Screen Info ครับ Impact List นะ ตรงนี้ เมื่อกี้เข้าไปดูครับใน Setting มันยังไม่ขึ้นนะ ก็อย่างว่าครับมันยังไม่อัปเดตนะ แล้วก็ถัดมา ก็เป็นการปรับแต่ง Impact List เพื่อที่จะไฮไลท์การ์ดนู่นนั่นนะ อันนี้ก็พอมันเป็น list อะก็คิดว่าเราน่าจะเป็นคนเลือกหรือเปล่านะว่ามันมีอะไรบ้างที่อยู่ใน list นี้อะไรเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันบอกว่า ถ้าเกิดการ์ดที่สั่งใช้งานเนี่ย ถูกใส่ใน Impact List Impact List ก็จะเป็นปุ่มอยู่ข้างล่างใช่ไหมมุมขวาล่าง ก็จะโชว์เป็นแอนิเมชันตรงนี้ต้องรอดูนะว่าประมาณไหนถัดมาก็เป็น Adjust Visual Effect อ๋อก็เป็นพวกเป็นไฮไลท์การ์ดเพิ่มอะไรเหมือนพวก Imper ใช่ไหมที่แบบไฮไลท์แบบทั้งแถวอะไรอย่างนี้ ก็น่าจะมีอะไรหลายอย่างทำให้เราดูง่ายขึ้นแหละให้แบบไม่กดผิดอะไรอย่างนี้ละมั้ง ใช่ไหมบอกว่า ลูกศรใช่ไหมลูกศรก็จะชี้ไปที่การ์ดไปไหนโอ้แต่ว่าส่วนตัวก็กังวลเหมือนกันว่ามันจะเยอะไปหรือเปล่านะเพราะว่าเกิดแบบมีชี้ทุกอันเลยว่าใครกำลังทำอะไรอยู่เงี้ยมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงเนาะแต่ต้องรอดูครับว่าเขาจะทำมาประมาณไหนนะ การ์ดที่ใส่อยู่ใช่ก็จะเป็นกรอบสีเหลืองขึ้นนะก็คงให้เห็นชัดขึ้นแหละ ถัดมาก็เป็น matching screen UI ครับมันก็จะเป็นขั้นตอนระหว่างที่แบบเราทอยเหรียญเสร็จใช่ที่แบบเราจะรอเข้า duel กันเงี้ยมันบอกว่ามันจะโชว์ไอ้ title ครับ title ก็คือไอ้เหมือนเป็นฉายาใช่ไหมที่เราเลือกมาใส่เองอะไรเงี้ย มันจะโชว์ให้ดูตรงไหนนี่พวกนี้เราก็เลือกได้ใช่ไหมถ้าเกิดเราเล่นพวกอีเวนต์นู่นนี่นั่นชนะมาเงี้ยมันก็เอามาใส่แต่ว่ามันดูไม่ค่อยมีใครใส่ใจเท่าไหร่หรอกมั้งตรงนี้เนาะแต่ว่ามันก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็นคลิปให้ดูนะเพราะว่าไปเล่นอ่ะไอ้นี่ก็น่าประหลาดใจเหมือนกันนะว่าอย่างอื่นอ่ะมันยังไม่อัปเดตมาให้ใช่แต่ว่าไอ้ สกรีนตอนรอเนี่ยมันอัปเดตมาแล้วเฉยเลยนะก็ตอนเล่นมันก็จะมีขึ้นให้ดูนะเดี๋ยวจะขึ้นคลิปไว้ให้แล้วกันเนาะ แล้วก็ถึงไหนละ อันนี้ Adjust Duel Visual Visual นี่ก็เป็นพวกไอ Animation ป่ะ Animation เพื่อการแบบสั่งใช้การ์ดเนี่ยมันจะเร็วขึ้นนะ ก็ไม่แน่ใจเรื่องความเร็วนะ เพราะว่าเดิมๆมันก็ไม่ได้ช้าอะไรเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เพิ่มพวกเอฟเฟกนะ เอฟเฟกนู่นนี่นั่นก็จะคงมีเพิ่มขึ้นมาแหละเพื่อความสวยงามนะ ถัดมาก็เป็นส่วนของการจัด deck บ้างครับ จัด deck มันก็ เวลาจัด deck เนี่ยมันก็จะมีปุ่มไอ้นี้มาให้ undo นะ ก็เหมือนว่าย้อนหลัง step หนึ่งนี้กับปุ่มเคลียร์การ์ดทั้งหมดนะ ซึ่งเวลาจัด deck เนี่ย เราจะต้องไอ้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวเข้าไปนี่ก่อน เอาเป็น memento แล้วกัน อ่ะ เวลาเราจัด deck เนี่ย คิดว่ามันจะเอานี่มีไม่ให้เลยเนาะ ก็เป็นแบบย้อนหลังใช่ไหมเดี๋ยวเราใส่เองกันนี้ปุ๊บ แล้วก็ย้อนหลังปุ๊บ อ่ะได้เข้ามาเนาะ แล้วก็มีปุ่มที่ว่าโละทิ้งทั้งหมดใช่ไหมอันนี้ก็โละทิ้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าอันนี้เพิ่งมีแต่ว่าอันนี้น่าจะเพิ่งมีมาสดๆเลยนะ ก็ย้อนกลับได้ทุก action ครับ ก็ พอใช้ได้นะ แล้วก็มีแบบจัด deck auto นะ เดี๋ยวพูดถึงกันทีหลังนะ มีใครเคยใช้ไหม auto เนี่ย ส่วนตัวไม่เคยใช้นะอันนี้ก็อัปเดตป่ะ ก็ไปใส่การ์ดที่เหลือทั้งหมดจ้ะแบบสร้าง deck ใหม่นู่นนี่นั่น แต่ว่ามันก็ ไม่น่าจะ ได้เท่ากับที่เราจัดเองหรือเปล่าเนาะ มันก็เลือกได้หลายอย่างใช่ไหมเลือกที่จะมีแบบมี deck กี่ใบ เลือกใช้การ์ดระดับไหนบ้าง ซึ่งมันก็ต้องเป็นแบบ normal ถึง ultra rare อยู่ถ้า UR อย่างนี้ แล้วก็ เดี๋ยวลองลองเลยกัน ไอเราเอาออกสักหน่อยหนึ่ง เอาออกมั่วๆเลย อ่ะทีนี้เราก็ให้มันเติมให้ นี้ add the rest card ปึ๊บ อ่ะทีนี้มันก็ใส่การ์ดมาให้นะ ซึ่ง ก็ น่าจะดูดีใช้ได้มั้งก็เหมือนว่าเอามาทำคร่าวๆใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยแต่งเพิ่มอะไรประมาณนี้ละมั้งก็คงจะมีประโยชน์นะเวลาจัด deck นะแบบเวลาขี้เกียจขี้เกียจอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติ สมัยนี้เขาก็ก๊อป deck มาจากใน YouTube อยู่แล้วป่ะ ก็ไม่รู้มันจะช่วยหรือเปล่านะ ตอนนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อนะ นี่ถึงไหนแล้ว ตรงนี้เป็น Deck Editing ใช่ อันนี้นี่ Auto Build ที่พูดถึงเมื่อกี้ครับ มันก็จะมีแบบ เลือกได้ว่าจะให้เติมการ์ดให้เราหรือว่าจะเล่นได้ระหว่าง 40 ใบหรือ 60 ใบก็เมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูนะ แล้วก็ถัดมามันบอกว่า ถ้าเกิดเรามีพวก Accessory ครับ ไอ้พวก sleeve แล้วก็กรอบ แล้วก็พวก field ในหลุมพวกนี้อ่ะ ถ้าเกิดที่จะไปเซตเดียวกันครับ เราสามารถกด Apply Set เพื่อที่ให้มันเอาทั้งเซตครับมาเล่นด้วยกันได้นะ แต่ว่าตรงนี้ไม่น่ามีใครใช้ป่ะ ปกติเราก็ใส่มั่วๆกันแบบตามใจชอบอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ถัดมาก็ จะทำให้ไอ้ accessory ครับ เราจะแบ่งได้แล้วว่าเวลาเราเล่น rank ก็ใช้ชุดนี้ เล่นธรรมดาใช้ชุดนี้ โซโล่ชุดนี้ อีเวนต์ชุดนี้อะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็เป็นส่วนที่ย่อยนะ ใครที่สนใจก็คงจะสนใจนั่นแหละ แล้วก็ถัดมาครับเป็นโซโล่ครับ โซโล่นี่มันก็บอกว่ามันจะเปลี่ยนแบบว่าลำดับของเมนูใน solo mode มาตัวนี้มันเปลี่ยนยังก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน เพราะว่าอันเดิมมาส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ รู้สึกมันกดเข้ายากๆไงก็ไม่รู้นะ อันนี้เปลี่ยนไหม ไม่เห็นจะเปลี่ยนเท่าไหร่เลยป่ะ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า มันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันจะขึ้นเป็น list ทั้งหมดเลยใช่ไหมว่าเราจะเล่นอะไรได้บ้างอันนี้มันต้องแบบกดนู่นกดนี่เข้ามาเงี้ย ซึ่งส่วนตัวคิดว่ามันค่อนข้างจะ ไอ้นี่นิดหนึ่งเนาะ ดูยากด้วย เอาแบบเป็นแถวๆแบบเมื่อก่อนน่าจะดูง่ายกว่า ก็ไม่แน่ใจนะว่าประมาณไหน เพราะว่าคนที่เล่นโซโล่ถ้าเกิดเราเล่นโซโล่เสร็จปุ๊บ มันก็ไม่ได้มีใครสนใจมาเล่นต่ออยู่แล้วป่ะ ทีนี้ก็ Solo Mode ใช่ไหมแล้วก็ Room Match Relate อันนี้น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับการแบบตั้งห้องเอาเองใช่ไหมเหมือนเราจะเลือกได้นะว่าเราจะเข้าห้องหรือว่าจะเข้าไปดู แล้วก็สามารถเลือกได้ครับว่ามันจะเป็นห้องที่เป็น ban list หรือว่าแบบไม่มี ban list อะไรประมาณนี้ก็ เป็นแบบการจัดห้องสู้กันเองอะไรอย่างงี้มั้ยส่วนตัวยังไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นตรงนี้เท่าไหร่นะ แล้วก็สุดท้ายครับก็เพิ่มพวก UI ครับก็มีการทำให้พวกจอนู่นนั่นมันดูแบบสวยงามขึ้นละมั้ง ทีนี้ก็เป็นอัปเดตหลักๆครับที่เป็น patch ใหญ่ทั้งหมดนะ ทีนี้อ๋อใช่ก่อนอื่นนะเห็นอย่างอื่นมาเอาอัพมาหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่บางอย่าง Impact List นะว่ามันมีหรอเพราะเมื่อกี้เราไปหาดูหาไม่เจอนะ มาบอกอยู่ไหนใน Duel Screen Info ใช่ Help Section has more detail under ไอ้ต้องเข้าตรงไหน อันนี้ sub menu ใช่ ปึ๊บแล้วก็ Help Help แล้วก็ Duel เนี่ยไม่เห็นจะมีไอ้นั่นเลยไอ้ที่เขาบอกอ่ะ เนี่ย Duel Screen Info นี่ป่ะ Status อ๋อนี่ Impact List อันนี้นี่มาแล้วมาแล้ว อ๋อ Impact List อ๋อ Impact List มันเคยนี่เหรอ ผมไม่เคยรู้นะมันเรียกว่า Impact List ก็คือมันทำให้กดได้ปุ๊บใช่ป่ะแล้วมันก็จะขึ้นบอกใช่ไหม ว่ามีสัญลักษณ์นู่นนี่นั่นนะ ก็เป็นเอฟเฟกใช้ไปแล้วโอ้ต้องมานั่งจำเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีดูรูปไม่รู้นะใหญ่เนี่ยไอ้นี่คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลง monster ไปแล้วเนี่ย แล้วก็นี้ตีไปแล้วอันนี้คืออะไรอะ search การ์ดขึ้นมือแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นพวกเพิ่มลด life ป่ะอันนี้ก็เปลี่ยน โอ้ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเห็นประมาณไหนต้องไปลองกดเล่นดูในเกมเนาะก็ ถือว่าอัปเดตมาค่อนข้างครบนะแล้วที่มันบอกว่าอัปเดตวันที่9นี่คืออะไรนะก็แปลกดีเหมือนกันก็ไม่ว่าสำหรับการอัปเดตจะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปพูดถึงแพ็คถัดไปครับที่กำลังจะเข้านะ ก็เป็น ไอเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาที่หนึ่งนะเป็นแพ็คใหม่ครับ Last of the Thailand ครับก็เป็นพวก Evil Neos Lord ครับจำชื่อบล็อกการ์ดจริงไม่ได้นะแต่ว่าเกมมันข้ามบล็อกที่เป็นไลเซลกับไอมาริสข้ามแบบข้ามเลยนะเพราะว่าเหมือนมีคนเคยถามแหละว่ามันจะประมาณไหนใช่ก็ส่วนตัวเคยบอกไปว่าไอแพ็คที่เป็น deck build ครับมันออกเดือน8ของปีที่แล้วใช่ส่วนไอบล็อกเนี่ยออกเดือน12นะก็คือมันข้ามแบบข้ามเลยอ่ะข้ามเพื่อที่แบบจะให้ขายแบบบูอายขายนู่นขายนี่ไปก่อนนะเพราะว่าในแพ็คนี้ มันก็มีเป็นอันนี้ลาไคมาครับคิมสันเทียนะเป็นตัวสุดท้ายของเซตฟินสมิธครับแล้วก็ที่น่าแปลกประหลาดครับพอบูอายไพไม้เข้าปุ๊บเนี่ยฟินสมิธอ่ะไม่เห็นเลยนะอย่างที่เล่นอเบลิสมาใช่ไม่เจอฟินสมิธสักตาเลยนะแบบซึ่งแปลกประหลาดมากๆแต่พอมีน้องคนนี้เข้าปุ๊บมันก็คงจะมีคนเอากลับมาเล่นแล้วมั้งแต่ว่า มันก็น่าจะยังสู้บูอายไม่ได้เพราะว่ามันแบบรีมูฟทีมมันก็หนักเหมือนกันใช่ปะล่ะ แล้วก็ด้วยความที่มันข้ามแพ็คไอ้ไลเซลกับมาริชาตัวนี้เราก็ได้เป็นบล็อกแพ็คของบล็อก12ครับก็เป็นเนออสใช่ Evil Hero เนออสหลอดครับไอ้นี่มันก็เหมือนจะมีคนฮือฮาตอนแรกๆแหละแต่พอเอาเข้าจริงอ่ะ ก็ไม่เห็นจะมีใครเล่นสักคนเลยนะเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์แล้วกันเนาะ ไอ้นี่บอกว่า จะต้องฟิวชั่นโดยการใช้ Elemental Hero Neos ครับ ก็คือ Neos ตัวเหลืองๆใช่หรือ Monster Fusion ครับ ที่มี Neos อยู่ในเทคก็คือน่าจะเป็นแบบตัวส่วนใหญ่ละมั้ง แล้วก็ Monster Effect 1 ตัวบนสนามครับ ซึ่งอันนี้มันน่าจะค่อนข้างเก่งใช้ได้นะ ถ้าไม่ติดเทคนี้ครับ ไอ้นี่บอกว่าจะต้อง special ด้วย Dark Fusion ครับ ก็ไอ้ Dark Fusion มันคือเวทใบนี้ อยู่ไหนนานี้ อันนี้นี่ Dark Fusion นะ ใบนี้บอกว่าสั่ง fusion monster เผ่ามารหนึ่งตัวจาก deck โดยใช้ monster ที่อยู่บนมือเราหรือบนสนาม แล้วก็ฝ่ายข้ามจะไม่สามารถเล็งเป้าไอ้ monster ที่ลงมาครับ ใน turn นี้นะก็คือลงปุ๊บก็การเล็งมันก็ดูแบบแปลกๆนะ แต่ว่าคุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นเพื่อนเล่นนะ มันจะมีแบบของที่ตามมาครับ มันเป็นเซตพวก Evil Hero นี่แหละ มันจะมีตัวเก่งๆมาแบบประมาณนี้ทำให้มันมีท่านิดนึงครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เก่งขนาดนะครับ แบบฮีโร่อาจจะพอมีสีสันขึ้นบ้างครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วท่ามันก็จะไปเหมือนเดิมนั่นแหละ เท่าที่เคยดูมานะ แล้วก็ถัดมาครับเป็นตีที่ 2 นะ ก็เป็นอาโกซาครับ คนนี้ก็พวกการ์ดที่โชว์เป็น UR อยู่แล้วป่ะ ตัวนี้เป็นตัวหลักอยู่แล้วครับ เป็นตัวที่ต้องเล่นนะ คนที่บอกว่าในช่วง turn ฝั่งข้ามครับ ถ้าเกิดเรา control ไอ้กับดักต่อเนื่องครับ เพราะ deck มันเป็น deck ที่เล่นกับกับดักต่อเนื่องใช่แล้วก็ special ขึ้นมาเป็น monster อะไรแบบนี้ แล้วก็ดันขึ้นดันลงนู่นนั่นแหละ เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากมือครับ แล้วก็ชี้ monster ฝั่งข้ามหนึ่งตัว เปลี่ยนพลังเป็น0จนจบ turn นะ ซึ่งเทคนี้ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างจะงี่เง่าประมาณนึงนะ มันแต่ว่าเป็น hand trap ป่ะ เวลาเขาตีมาเงี้ยแล้วก็รีมูฟมันจากมือใช่แล้วก็ชี้เป็น0อาจจะช่วยได้แบบนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ถัดมาครับ ถ้าการ์ดใบนี้ normal summon ครับ ใน turn นี้นะ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถ activate การ์ดหรือ effect ในการ chain กับกับดักต่อเนื่องของเราครับ ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้นะ deck มันเล่นพวก monster ที่เป็นแบบ monster กับดักเปิดปุ๊บแล้วก็ดันขึ้นมาอะไรเงี้ย ถ้าเกิด turn นี้ครับเรา normal ในคนนี้ไปอ่ะ ฝั่งข้ามจะห้าม chain กับการ์ดกับดักของเราเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างเก่งครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อด้วยในการใช้เทคที่ 3 นะ เทค3บอกว่าเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ครับที่เราควบคุมอยู่ เอากับดักต่อเนื่องอาร์โกซาครับ2ใบที่ชื่อต่างกันครับ มาแปะที่โซนข้างหลังเลยนะ ก็คือลงปุ๊บใช่ฝั่งข้ามห้าม chain ละ แล้วเรารีมูฟตัวมันเองรีมูฟหรือทีวิวรีมูฟแล้วก็เอาเพื่อนมา2ใบครับมาแปะข้างหลัง แล้วทีนี้ก็ดันสบายแล้วเพราะฝั่งข้ามจะ chain ไม่ได้แล้ว อะไรประมาณนี้ ก็ส่วนเพื่อนๆมาครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างสักตัวนะที่เปิดทิ้งไว้เมื่อกี้ อันนี้เป็นคนนี้ละกัน คนนี้ค่อนข้างเก่งนะ คนนี้บอกว่าถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับหงายหน้าอยู่ในโซนแถวหลังของเราครับ ซึ่งมาจากตัวเมื่อกี้ใช่ไหม monster ที่เป็นเผ่านรกที่เราควบคุมอยู่ครับ จะไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกต์แล้วก็จะเพื่อนๆมาเทียบกันทำลายนู่นนี่นั่นนั่นแหละ แล้วก็ turn ละครั้งครับ ถ้าเกิดฝั่งข้าม activate การ์ดหรือเอฟเฟกต์เราสามารถสั่ง special การ์ดใบนี้ขึ้นเป็น monster ได้เลย special เสร็จปุ๊บจะได้เอฟเฟกต์ข้างล่างด้วย มันบอกว่าถ้าเกิดเรามี monster อาร์โกซาครับที่อยู่ใน remove zone อ่ะเราสามารถดีดการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบขึ้นมือ ก็คือสมมติว่าเมื่อกี้เราลงอีน้องคนนึงไปค่ะลงเสร็จปุ๊บรีมูฟตัวเองเอาเพื่อนมาแปะ ก็เพื่อนหนึ่งคนก็เป็น E ตัวนี้อยู่แล้วค่ะพอฝั่งข้ามได้มอนปุ๊บ special มันขึ้นมา แล้วก็ได้ดีดการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบทีนี้เทถัดมาครับมันบอกว่า Turn ละครั้งครับ speed 2นะ สามารถเอาการ์ดไปนี้ครับ ดันกลับมาข้างหลัง เพื่อที่พอฝั่งข้ามเล่นมอนปุ๊บเราก็ดันขึ้นไปแล้วก็ดีดต่ออะไรประมาณนี้ได้นะ ก็เอฟเฟกต์ทั้งหมดก็เป็น once per turn ครับ ก็ไว้ใช้แบบ turn เราใช้ turn เขาอะไรเงี้ยน่าจะพอได้อยู่ ก็เป็นอีกธีมหนึ่งครับ แล้วก็อีกธีมสุดท้ายครับ ก็เป็นอันนี้เป็นโพซิด้าครับ เป็นแอตแลนเตียนนะแอตแลนเตียนมันก็เล่นกับไอ้พวกเมอร์เมลป่ะ เดี๋ยวดูนะมันจะมี support ป่ะ เมอร์เมลอันนี้นี่แอตแลนเตียนกับเมอร์เมลครับ ก็เป็นอีกธีมนึงนะก็คือแพ็คใหม่ครับ จะมี Evil Hero มีอาร์โกซาแล้วก็เป็นไอตัวแอตแลนเตียนกับเมอร์เมลครับ ซึ่ง ไอเมอร์เมลเนี่ยก็เห็นพี่ที่รู้จักกันครับเขาเอามาเล่นแป๊บหนึ่งมั้งแล้วก็ไม่เห็นจะเล่นต่อแปลว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งมากครับ เพราะว่าตามเนื้อเรื่องอ่ะไอคนที่มาเป็นคู่ปรับของไฟคิงใช่ไฟคิงไก่ใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าความเก่งนี้ น่าจะเทียบกันยากนะ เอาเอฟเฟกต์แล้วกัน คนที่บอกว่าใช้ monster level 7 3ตัวครับ แต่ว่ามันไม่ได้มาที่ท่านี้หรอก เพราะมันมีท่าพิเศษของมัน มาบอกว่า turn ละครั้งเราสามารถสั่ง Xyz การ์ดใบนี้ ลงมาทับ monster แอตแลนเตียนหรือเมอร์เมลครับที่เป็นมอน Xyz ก็คือเอามาทับได้เลยนะ แล้วก็ได้ไส้ทั้งหมดเข้าไป เอฟเฟกต์ถัดมา turn ละครั้งครับสามารถถอด2ไส้จากการ์ดใบนี้ ส่ง monster ธาตุน้ำ1ใบจากมือหรือ deck ลงหลุม แล้วก็ดีดการ์ดฝั่งข้ามครับได้มากสุด3ใบขึ้นมือนะ อันเนี้ยมันเกือบจะเก่งนะ ถ้าเกิดเป็น speed 2นี่โคตรเก่งนะ เพราะว่าถอด2ไส้ใช่ได้โม่และได้ดีดการ์ดฝั่งข้าม3ใบ เอาเป็นว่าดีดแค่2ใบก็ได้แต่ว่าขอให้เป็น speed 2เนี่ย แต่พอเป็น speed 1มันก็ดูแบบ ไม่น่าจะมีผลอะไรเท่าไหร่นะแต่แบบลงมาปุ๊บดีดก็พอได้มั้งดีดแล้วก็ทำเกมนะ น่าจะพอได้อยู่ แล้วก็เทคสุดท้ายครับ ถ้าการ์ดใบนี้ที่ Xyz ลงมาก็คือ Xyz ด้วยเอฟเฟกต์บนก็ได้เนาะ ถูกส่งลงหลุม เราสามารถทิ้งมือ1ใบลงหลุม special monster level 3หรือต่ำกว่าครับ ที่เป็นเผ่าปลามังกรทะเล แล้วก็เผ่าน้ำ ได้ 3 ตัวนะ special จากมือหรือหลุมนะ ก็คือแบบชุบเพื่อนๆมาขึ้นมาแล้วก็เล่นต่อนู่นนี่นั่นแหละ ก็ไม่แน่ใจ combo เท่าไหร่ต้องไปดูนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ เพราะว่าพี่เขาเอามาเล่นแค่แป๊บเดียวนะ แล้วก็ไม่เจออีกเลย แล้วก็ถัดมาก็เป็นตัวนี้เป็นชาร์เมอร์ครับชาร์เมอร์ก็ ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เนาะ มาบอกว่าการ์ดใบนี้จะเป็นชื่อชาร์เมอร์ สามารถทิ้งการ์ดใบนี้ แล้วก็ monster ธาตุน้ำหนึ่งตัว สั่ง search monster ธาตุน้ำหนึ่งตัวจาก deck ขึ้นมือได้ ที่เลเวลเท่ากับหรือมากกว่าไอตัวที่ทิ้งไป สมมติว่าทิ้งมันคู่กับตัว 4 ดาวเงี้ย เราก็จะ search ได้เลเวลเท่าไหร่ 4 หรือมากกว่าก็คือ 4 5 6 7 8 9 10 อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราจะไม่สามารถ activate effect ของ monster ที่ไม่ใช่ธาตุน้ำนะก็ไปแบบ search นะแต่ว่ามันทิ้ง 2 แล้วได้ 1 มันก็ดูแบบ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะแล้วแบบไอ้ธาตุน้ำมันก็ดูไม่ค่อยเก่งป่ะ หรือว่าอย่างดีคือทิ้งปุ๊บ search รูปปั้นน้ำ รูปปั้นน้ำมันยังอยู่ในเกมป่ะนะรูปปั้นลมโดนแบนใช่ไหมแต่รูปปั้นน้ำน่าจะยังอยู่นะ ก็คงจะมีคนเล่นประมาณนั้นละมั้ง แล้วก็ถ้าเกิด monster ธาตุน้ำที่เราควบคุมอยู่ถูกทำลายด้วย battle สามารถ special การ์ดใบนี้จากมือได้นะ ซึ่งก็ไม่น่าได้ใช้ป่ะ พอมันขึ้นมาปุ๊บเราก็ทิ้ง search มาเล่นต่ออะไรแบบนี้ ใช้เอฟเฟกต์แต่ละอย่างครับได้ turn ละครั้งเนาะ ถัดมาก็ไปสุดท้ายครับเป็นตัวทีเด็ดครับลาไคมาครับ ไอ้นี่มันเอาไว้ช่วยเวลาตอนที่การ์ดยิงอ่ะไอ Engraver ถ้าจะไม่ผิดมันจะเหลือ1มั้งแล้วก็ให้อีกคนนี้ครับมาช่วยกันนะ เพราะว่ามันก็เท่ากับ Engraver 1ใบแหละ ใบนี้บอกว่าการ์ดใบนี้จะเป็นการ์ด Fiendsmith ตลอดเวลานะเพราะชื่อมันตรงๆครับไม่ติด Fiendsmith นะแต่ว่าถ้าพอมีเทคนี้ปุ๊บมันก็จะติด Fiendsmith ทุกอย่างเลย แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ normal หรือ special ครับสามารถสั่งโม่การ์ด Fiendsmith 1ใบจาก deck ลงหลุมได้นอกจากตัวมันเอง แล้วก็ในช่วง turn ฝั่งข้ามครับถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในหลุม speed 2สามารถชี้ monster Fiendsmith ที่เป็นมอนลิงก์ในหลุมเอาการ์ดใบนี้กลับเข้า deck ครับแล้วก็ชุบตัวที่ชี้เมื่อกี้ขึ้นมา มันก็ที่เขาเห็นเขาเล่นกันนะเหมือนมันจะมีเป็น4ดาวใช่ลงปุ๊บแล้วก็โม่เป็น Engraver ใช่แล้วก็ลิงก์ทิ้งเป็น Requiem อะไรอย่างนี้นะมั้งจำไม่ได้เหมือนกันนะเหมือนท่ามันจะประมาณนี้แหละก็ต้องรอดูครับว่าพอมันเข้าเกมปุ๊บเนี่ยแล้วคนมันจะกลับมาเล่นแค่ไหนนะ ทีนี้ในเกมมันก็จะ อัปเดตประมาณนี้ครับผมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะผลพวกอีเวนต์ใหม่ก็ อันนี้ไม่น่าจะมีปะต้องว่าทีหลังนะทีนี้มาดูการ์ดจริงกันบ้างครับการ์ดจริงก็มีอัปเดตที่น่าสนใจครับก็เดี๋ยวไปดูการ์ดจริงกันเลย ทีนี้ก็เป็น การ์ดจริงครับการ์ดจริงที่ออกในบล็อกใหม่นะมันมีเป็นพวก 3-4 ใบมั้งเป็นบล็อกฮีโร่ป่ะบล็อกที่เป็นพวกบล็อกของภาค GX อะไรเงี้ย ตัวแรกครับเป็น Thunder Giant ครับไอ้นี่มันเหมือนเขาจะเริ่มเอาพวกตัวฟิวชั่นเก่าๆครับเอามารีใหม่นะแล้วก็ได้เอฟเฟกต์นู่นนั่นเห็นเพื่อนที่เล่นฮีโร่อยู่เขาบอกตัวนี้เก่งนะคนที่บอกว่าเดี๋ยวซูมหน่อยแล้วกัน ชิปชิปชิปอ่ะ ใช้ monster ฮีโร่2ตัวครับที่เป็นธาตุต่างกันนะซึ่งค่อนข้างง่ายนะ มันบอกว่าจะต้องฟิวชั่นเท่านั้นนะสามารถใช้เอฟเฟกต์1กับ2ครับได้ turn ละครั้งอันแรกบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ special มาและฝั่งข้ามมีการ์ดมากกว่าของเราครับทำลายการ์ดทุกใบบนสนามเลยนะ ก็ค่อนข้างเก่งนะลงมาปุ๊บแล้วก็ระเบิดบอร์ดอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ถัดมาเราสามารถ tribute การ์ดใบนี้ที่ฟิวชั่นลงมาโดยการใช้มอนเหลืองครับเป็นวัตถุดิบแล้วก็ชี้ e hero monster ในหลุมชุบขึ้นมาได้นะก็คือฟิวชั่นปุ๊บใช่ลงปุ๊บระเบิดบอร์ดเสร็จปุ๊บสามารถ tribute การ์ดใบนี้ แล้วก็ชุบ ฮีโร่ที่เป็น e hero ครับจากหลุมขึ้นมาเล่นต่อได้ก็ น่าจะพอได้ปะเพราะเวลามันฟิวชั่นมันใช้ฮีโร่หนึ่งตัวใช่สมมติว่าเป็นตัวเล่นอะใครเดีย โอ้นึกไม่ค่อยออกเว้ยเอาเป็นฮีโร่เก่งๆเป็นเซโร่แล้วกันเซโร่กับใครสักคนหนึ่งคนใช่ลงปุ๊บล้างบอร์ดเอาแต่เซโร่ได้ชะได้ล้างบอร์ดเอาไปใครเดียวเนี่ยนึกไม่ออกเลยเอาเป็นสักตัวแล้วกันลงปุ๊บ แล้วก็ฟิวชั่นเป็นคนนี้ใช่ไหมล้างบอร์ดล้างบอร์ดเสร็จปุ๊บ tribute ตัวเองแล้วก็ชุบคนเมื่อกี้ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ run combo ต่อ น่าจะพอได้นะแต่ว่าพลังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันแค่เอามาล้างบอร์ดแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นน่าจะพอได้อยู่ ถัดมาครับตัวนี้เป็นตัวที่เขาคุยกันเยอะนะตัวนี้น่าจะเก่ง เป็น Drill Arm Dragon ครับเหมือนจะทำให้กับ Armed Dragon นะแต่ว่าพอเขาดูเทคปุ๊บเนี่ยเหมือนเล่นไปกับพวกมังกรท่าครับ Dragon Ruler จะเก่งกว่านะ เพราะว่าการ์ดจริงมีพวกมังกรท่ามีของเสริมด้วยแบบเบิ่มๆนะคนที่บอกว่าเราสามารถใช้เอฟเฟกต์1กับ2ครับได้อย่างละครั้งนะใน turn อันแรกบอกว่าเราสามารถส่งการ์ดใบนี้แล้วก็ monster ธาตุลมจากมือลงหลุม แล้วก็จนจบ turn เนี่ยครับ monster มังกรธาตุลมที่เราควบคุมอยู่พลังเพิ่ม300ไอ้นี่ดูจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะว่ามันทิ้งคู่กับลมใช่แต่ว่ามันมีมังกรลมอยู่ฮะยิ่งตอนนี้ปลด3เลยนะแบบเบิ่มๆเลย แล้วก็ถัดมาเราสามารถรีมูฟมังกร กี่ตัวก็ได้ครับที่เลเวล7หรือมากกว่าหรือว่า monster ธาตุลมจากหลุมสั่ง search monster มังกรจาก deck ขึ้นมือ ที่เลเวลเท่ากับ ไอจำนวนการ์ดที่รีมูฟไปครับ ก็คือมันสามารถรีมูฟใช่แล้วพวกมังกรธาตุอะเวลาโดนรีมูฟปุ๊บอะมันจะได้ search พวกตัวลูกมันขึ้นมาเยอะแยะ search คนอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ special พวกลูกมังกรเดี๋ยวเพราะลูกมังกรมันก็มีตัวเทียบ1ดาวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด1ดาวหรือ3ดาวเนี่ยแหละ ก็เป็นน่าจะเป็นใบเทียบเอาไว้เล่นได้นั่นแหละเนาะ แล้วก็ถัดมาอันนี้เป็น Light Water Dragon ครับไอตัวนี้ค่อนข้างน่าสงสารนะเพราะจริงๆมันมีตัวหัวหน้ามันใช่ที่เป็นแบบไอ S2O Dragon อะไรเงี้ยมี2ร่างนะแต่ว่าเล่นไม่ได้นะ คนนี้ก็เหมือนจะมาเล่นอย่างอื่นป่ะไม่น่ามีใครแบบเอาไปเล่นกับพวกนั้นหรอก คนที่บอกว่าการ์ดใบนี้จะชื่อ Water Dragon เท่านั้นครับก็คือไอ Water Dragon ที่บอกเมื่อกี้นะ เราสามารถใช้เอฟเฟกต์ข้างล่างนี้ครับได้อย่างละครั้งก็มีเอฟเฟกต์เดียวนะอันนี้บอกว่า เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่สั่ง special monster level 5หรือต่ำกว่าครับที่เป็นธาตุน้ำนะได้3ตัวเลย หรือว่าธาตุลมนะก็คือรีมูฟมันใช่ special monster ธาตุลมหรือธาตุน้ำที่เป็นไดโนเสาร์นะเลเวล5หรือต่ำกว่าได้3ตัวเลยจาก deck ลงมาตั้งกันนะแต่ว่าเอฟเฟกต์ในเก๋ครับ แล้วก็เราจะสามารถ special monster จาก extra deck ได้ แค่ monster ที่เป็นไดโนเสาร์กับ Sea Serpent นะมังกรทะเลเท่านั้นนะมันก็ค่อนข้างล็อกนู่นนี่นั่นนั่นแหละ special มาปุ๊บแล้วไม่ได้เอฟเฟกต์มันก็ดูแบบ ไม่น่าจะมีผลอะไรเท่าไหร่ป่ะเพราะว่าตัวที่เป็นแก๊กมันพวกออกซิเกดอนไอไฮโดรเกดอนพวกนี้อ่ะมันต้องได้เอฟเฟกต์ป่ะเพราะงั้น special มาก็นึกไม่ออกเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะได้พวกตัวลิงก์เพิ่มครับแต่ว่ามันก็ ล็อกเผ่าอยู่ดีนะล็อกไดโนเสาร์กับไอมังกรทะเลนะซึ่งไอ2ตัวเนี้ยตัวเก่งๆในเอ็กต้ามันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็ต้องรอดูครับว่าพอออกปุ๊บเนี่ยเขาจะมาเล่นกับอะไรกันนะ แล้วก็นี่ไอใบนี้เก่งครับเขาเก่งว่าไอใบนี้น่าจะโดนแบนในเร็ววันเลยนะเหมือนออกมาเพื่อโดนแบนยังไงก็ไม่รู้นะ อันนี้บอกว่าเป็นเวทปกติครับเราสามารถใช้การ์ดใบนี้ครับได้ ชื่อละครั้งนะ มันบอกว่าถ้าเกิดเรามี monster ในหลุมครับจ่าย life point 200จั่ว1แล้วก็โชว์ ถ้าเกิดตัวที่โชว์ครับเป็นตัวที่ธาตุต่างกับตัวที่อยู่ในหลุมเราครับจั่ว1นะก็คือใช้ปุ๊บถ้าเกิดแบบว่าเป็นมอนแบบหลายธาตุเนี่ยได้จั่ว2เลยนะเก่งมากๆนะแล้วก็ถ้าเกิดจั่วปุ๊บเนี่ยแล้วเจอเป็นธาตุเดียวกันเนี่ยเราต้องทิ้งมือ1ใบครับไอ discard เนี่ยเราเป็นคนเลือกนะพอเราทิ้งปุ๊บเราก็สามารถชง combo ต่อได้ใช่ไหม และมันไม่ได้บอกครับถ้าเกิดเราจั่วแบบว่า จ่าย200ปุ๊บจั่วถ้าจั่วไม่ใช่มอนเนี่ย ก็ได้จั่วเฉยๆนะครับจ่าย200จั่วนะก็1แลก1อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเก่งนะใบนี้แบบน่าจะขี้โม้ประมาณนึงเลยก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการอัปเดตทั้งหมดนะทั้งในเกมแล้วก็อัปเดตการ์ดจริงนิดหน่อยนะก็เอาไปว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ